ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดสมาชิกคนเข้ากลุ่มใน Facebook กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะ และคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้กันได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KMM-TH กันแล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้กันไปได้เลยค่ะ และใครนะคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้นะคะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะการสมัครสมาชิกนะคะง่ายมากๆเลยค่ะกรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่าง2ช่องนี้ด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail กันไปได้เลยนะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วเนาะเราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ข้างล่างตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ Facebook ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ เอาวันนี้นะคะ เราก็จะเลื่อนลงมาค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มคนเข้ากลุ่มนะคะ บริการตรงนี้นะก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้เนาะที่เราต้องการได้เลยค่ะ ก็ลองอ่านดูนะ ความเร็วกับ rate ราคาก็จะแตกต่างกันออกไป หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเราค่ะ เปิดกลุ่มของเราขึ้นมาเลยนะคะ ที่สำคัญกลุ่มของเราต้องเป็นกลุ่มสาธารณะด้วยนะ และคลิกคัดลอกลิงก์ตรงลิงก์แท็บข้างบนตรงนี้ก็ได้ค่ะ หรือจะกดที่แชร์กลุ่มนะคะ เลื่อนลงมาค่ะ คัดลอกลิงก์มาได้เลยเนาะนำมาใส่แท็บเลยนะคะ แล้วก็ใส่ปริมาณค่ะ วันนี้เราจะเพิ่มให้ดู 100 คนนะคะ ข้างล่างค่ะก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติม หรือว่าจำนวนเงินไม่พอนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการกันใหม่เนาะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะ มาที่เมนูเติมเงินอยู่ตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินก็จะมีทั้งหมด5ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะแล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้นะคะ ข้างล่างตรงนี้เนาะก็จะเป็นค่าธรรมเนียมยอดรวมทั้งหมดนะคะแล้วกดเติมเงินตรงนี้นะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นสแกน QR code ทุกธนาคารนะคะแล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย ก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้กันไปได้เลยเนาะหรือว่าจะบันทึกรูปไปค่ะ แล้วก็สแกนจ่ายก็ได้นะคะ ช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นชิวเพย์นะแล้วก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็มาเลือกที่การจ่ายของเราได้เลยเนาะแล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นคริปโตเป็นการโอนเงินระหว่างประเทศเนาะแล้วก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้ค่ะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะ อันสุดท้ายค่ะก็จะเป็น Binance เนาะแล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ส่วนขวามือตรงนี้นะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ และก็สำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานใหม่เนาะอาจจะอยากทดลองใช้เว็บไซต์กันก่อนนะคะ ก็สามารถมารับของขวัญฟรีๆได้จากเมนูรับของขวัญอยู่ตรงนี้เลยนะ ของขวัญที่แจกฟรีณตอนนี้นะคะ คือของขวัญจาก TikTok ฟรีค่ะ ก็จะมีอยู่3หมวดตรงนี้เนาะให้เราได้ทดลองใช้กันแบบฟรีๆกันไปได้เลยนะ ของขวัญนะคะก็จะมีการอัปเดตทุกๆ 6 ชั่วโมงให้เราด้วยนะคะ ไปดูเมนูต่อไปไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้นะคะ จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเราค่ะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดเนาะที่เราทำการสั่งซื้อกันไปนะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์ค่ะออเดอร์ของเรานะคะ ที่ทำการสั่งซื้อกันไปเมื่อสักครู่นี้นะ ก็รอดำเนินการอยู่นะคะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานค่ะ ก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงเนาะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ ก็จะมี 2 ตัวเลือกนี้เลยค่ะ ก็จะมีตัวช่วยเหลือกับแอดไลน์นะคะ ตัวช่วยเหลือค่ะ เราก็จะมาเลือกเรื่องตรงนี้เนาะแล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปพบปัญหาอะไรค่ะ แล้วก็ใส่ข้อความนะคะ หรือต้องการใส่รูปภาพก็สามารถคลิกแตกไฟล์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยนะ แล้วก็ส่งตัวตรงนี้นะคะ เมนูต่อไปค่ะก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ แล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้เนาะส่งไปให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะ หากเพื่อนของเราสนใจแล้วก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการนะคะ เราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก 5%กันด้วยนะคะ ค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันนะคะ ไปดูสมาชิกคนในกลุ่มของเรากันเนาะ ก็ตอนนี้นะคะสมาชิกกลุ่มนี้ค่ะอยู่ที่ 38 คนเองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอกันก่อนนะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ จากเดิมค่ะสมาชิกมีแค่ 38 คนนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น 229 คนกันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ใช้เวลาแป๊บเดียวเองค่ะ กดสั่งซื้อกันไปไม่ถึง 2-3 นาทีกันเลยเนาะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ก็เป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะคะ และทั้งหมดนี้นะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KMM-TH ค่ะ ก็เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษากันดูได้นะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราก็ได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะ สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะ หากวันนี้ผิดประการใดไปเนาะขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ